หมดแล้ว
ทุเรียนมันหมดแล้วเราจะทำยังไงดีอาขี่ไปดูเรื่อยๆเดี๋ยวเราไปดูเรื่อยๆลูก มีร้านอื่นอีกไหม โลตัสมีทุเรียนขายเหรอ โอ
ใช่
้
ไปโลตัสมีทุเรียน
โอ้อยากมากเลยเนาะ
มันอยู่ที่ทางเข้าไง
โอเค ไหน ไหนดูสิอ๋อ โอ้ทำไมมันลูกใหญ่จังเลย
So big.
โอ้ เขาแกะให้เราด้วยไหมล่ะ การันตีส่งออกนะเนี่ย
What too much?
นี่เอา ลองดู
Right? Oh, this one.
อือฮะ
ลองเลยลอง
นาวานาวาอย่าไปเปิด
ไอ้ ดูที่ว่าตัวไหนมันประมาณลูกประมาณนี้อันไหนที่มันสุกก็ลองเคาะดูก็ได้ครับ
<laughs> พี่ก็บอกว่าดูไม่ค่อยเป็น อ๋อ คนขายไม่อยู่
คนที่ไปอบรม
อ๋อ
Hey นาวา watch out.
นาวานาวามาดูสิทุเรียนจะกินหรือเปล่าเนี่ย ดูสิ มันเป็นยังไง ป๋าอ่ะให้ป๋าจิ้มให้
ปากที่
ได้ไหม
กรอบได้นาวาน่าจะกินได้
กรอบเออนาวาได้อ่ะลูกนี้แหละค่ะพี่ แต่พี่เขาน่าจะนั้นให้อยู่ใช่ไหม เฉาะเฉาะให้ กรีดกรีดเขาเรียกว่ากรีด อืม พี่เขากำลังเฉาะให้เราอยู่ โอ้ได้แล้วสวยงามมาก โอ้ถือดีๆถือดีๆถือดีๆเอาแตงโมล่ะ
ไม่เอา
ไม่เอาป้ามามาจ่ายตังค์ ก่อน
Over there. Pay the bill.
ถือดีๆถือดีๆครับ เออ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  เอาว่างว่างว่างโอ้ได้แล้วทุเรียน ไปได้ทุเรียนจากโลตัสมานะจ๊ะ ไหนเขาบอกว่ามันเป็นเกรดส่งออกนอกนะนี่
อยากกินแล้ว
ไม่ใช่หรอกมันค่ำร้านเขาปิดหมดแล้ว ก็เลยได้ไปซื้อในโลตัสใช่ไหมครับ
ใช่
โอ้ค่อยๆแกะใจเย็นๆ ใจเย็นๆอันนับหนึ่ง
1 2 3 4 5 6 7 8 9 10
โอ้เอาชิ้นไหนโอ
จักตี้
ชิ้นใหญ่เลยเหรอ มันเป็นยังไง
ลอย
ว้าว อันนี้ me and you
เจ็บ
ดูอันเล็กๆลองอยู่ อือหือ
อร่อย
ปาด โอ้ เป็นตาแซ่บเฮ้ยต้องกินให้หมดก่อนค่อยเอาอันใหม่ไม่ได้ครับ นี่เราแชร์กันแบ่งครึ่งแบบนี้ อร่อย ไม่มีกลิ่นเลย ป้าป๋าอยากกินด้วย เอาชิ้นไหนให้ป้าป๋า
ชิ้นเล็กๆก็พอโอ้ใหญ่เกินมากินพรุ่งนี้ชิ้นเดียวพ้อ
โอ ป๋าน้ำลายไหลป้าป๋าบอกว่าเปลี่ยนคนถ่ายบ้างป้าป๋าไม่ไหวแล้ว
ชิ้นนี้ ชิ้นเดียวพอนะ
ไหนดูสิ อร่อยเนี่ยเนาะก็สมราคามันอยู่นะ อาจจะแพงกว่าข้างนอกหน่อยแต่ว่า อร่อยจริงๆ
อืม
ได้เนาะ
ได้อร่อยอร่อยครับทุเรียนโลตัสถือว่าเกรดดีอยู่ ใช่
ว้าว
เด็กไม่กินเยอะนะชิ้นผลบัวพอ เลยเก็บเป็นส่งโลตัสมันก็อีกแล้ว
โอเค
ว่า
เอาไม้มันไปปลูก
โอ้เอาเม็ดมันไปปลูกเหรอ เด็กไม่ค่อยชอบเลยเนาะแต่ชวนเพื่อนไปซื้อทุเรียน <laughs> มีความสุข
เก่งพอนะอันนี้พอนะแม่เก็บ เพราะจะท้องเสีย มันจะเป็นไข้เพราะกินเยอะ
ไปที่
กัดโชว์หน่อย เอ้ยกินแต่แซ่บเนาะลูกชายผู้ใดนี่ พ่อแม่ก็ไม่เคยพากินนะ แต่กินเอง
ชิ้นสุดท้าย
เกิดมาก็รู้จักทุเรียนแล้ว โอ้ย ทำเพลงไปกินไปด้วยสุดยอด มันอร่อยขนาดนั้นเลยเหรอลูก กินเยอะเดี๋ยวร้อนใน
พอแล้วกินพรุ่งนี้
โอ้โห my god ไปล้างมือเลยครับไปลูกปะ
ล้างมือ พ่อดูนี่พ่อกิน
อ่ะกินเหลือนาวานั่นแหละ กินเยอะเลย เด็กไปล้างมือแล้ว